คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บริเวณส่วนหนึ่งของบริเวณยอดดอยอินทนนท์ณจุดตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันหกร้อย เมตรนะครับขวามือของผมเป็นหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นทางเดินขึ้นไปเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าทำไมที่นี่จึงเป็นจุดที่ได้รับความสนใจมากๆจากบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศตามกันไปดูเลยครับ
ที่มาของคำว่าดอยอินทนนท์นะครับตรงจุดนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือเขาเรียกว่ากู่เป็นที่เก็บอัฐิของ เจ้าอินทวิชยานนท์นะครับซึ่งเป็นพระราชบิดาของเจ้าดารารัศมีซึ่งเป็นพระราชายาในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสาเหตุที่ นำอัฐิของพระองค์ท่านมาไว้ที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าในตอนที่พระองค์ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยรักและก็หวงแหนป่าบนเขาเรียกว่าดอยหลวงดอยนี้มากนี่เป็นชื่อเดิมนะครับดอยหลวงนะครับแล้วก็ท่านเคยตรัสกับ พระราชายาดารารัศมีซึ่งเป็นลูกสาวของท่านว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านถึงแก่พิราลัยแล้วนะครับให้นำอัฐิของท่านเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาไว้ที่นี่พอหลังจากที่ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วดอยหลวงแห่งนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เกียรติของท่านว่าดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นชื่อเดิมของท่านครับผม
ครับคุณผู้ชมครับและที่นี่ก็คือ หมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยามนะครับณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์รายการของเราก็พาคุณผู้ชมมาถึงจุดนี้จุดสูงสุดแห่งสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังมีที่น่าสนใจที่เป็นไฮไลท์อีกเยอะแยะมากมายหลายที่เลยที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ตามดูกันต่อในเป็นเงินเป็นทองครับ ความร่มรื่นความเย็นของอากาศ แล้วก็ความเขียวรวมทั้งต้นไม้ใหญ่ๆอายุนับร้อยปีนะครับ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยแล้วก็คุ้มค่ากับการมาไกลแล้วก็มาสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองพัน เกือบ สองพันหกร้อย เมตรในครั้งนี้นะครับ น่าจะดีนะถ้าเกิดว่ามีการพัฒนา ทางขึ้นหรือว่าทางเดินให้เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ด้วยก็จะทำให้เป็นการแบ่งปันสิ่งที่ดีๆแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของดีของเชียงใหม่ให้กับคนได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ ต้องนั่งวีลแชร์ด้วยนะครับ